สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง GuRu Time by TT อีกครั้งนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ทดสอบเจ้า Astria สี่ร้อย กับ ทับ Air ห้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้เกริ่นไว้ว่าหากได้ Astria หกร้อย มาเนี่ยก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะฮะระหว่าง สี่ร้อย กับ หกร้อย เนี่ยดูว่าทั้งสองตัวเนี่ยจะต่างกันขนาดไหน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยกับเจ้า Astria หกร้อย นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับมาอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปรียบเทียบของทั้งสองรุ่นในวันนี้นะฮะจะเป็นการเปรียบเทียบแบบภาพรวมนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นมุมมองหลายๆด้านของแต่ละรุ่นเพื่อใช้ในการตัดสินใจในการเลือกซื้อให้ตรงตามจุดประสงค์ของตัวเพื่อนๆเองซีรีส์ Astria เนี่ยจะเป็น sink ลมรุ่นใหม่นะครับซึ่งออกมาด้วยกันถึง สาม รุ่นก็คือ Astria สองร้อย สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเลือกมาเป็น สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เอาตัว สองร้อย มาด้วยมันไม่ดีเหรอหรือว่ายังไงนะฮะก็ต้องบอกแบบนี้ว่าผมเนี่ยลืมเบิกของไปนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าในอนาคตนะฮะถ้าได้มาเนี่ยผมจะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูทั้ง สาม รุ่นเลยนะฮะทั้ง สองร้อย สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็มาดูกัน สอง รุ่นไปก่อนแล้วกันนะฮะก็จะเป็นเจ้ารุ่น สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย จะต่างกันยังไงบ้างต่างกันตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเริ่มจากขนาดก่อนเลยแล้วกันนะครับถ้าเรามองแบบภาพรวมๆนะฮะเราจะเห็นว่าเจ้าตัว Astria หกร้อย เนี่ยโอ้โหจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแบบเห็นได้ชัดเจนเลยแต่ถ้าดูที่ตัวฟินนะฮะของ tower จะเห็นว่าตัว สี่ร้อย นั้นน่ะมันมีความหนาของฟินที่มากกว่านะครับแต่ถึงแม้ว่าฟินของตัว Astria หกร้อย จะบางกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเขาให้มาด้วยกันถึงสอง tower นะครับหากว่าเรานำทั้งสอง tower เนี่ยมารวมกันนะฮะเราก็จะได้ความหนาที่มากกว่าตัว Astria สี่ร้อย ประมาณ หนึ่ง เท่าครึ่งเลยทีเดียวมาดูที่ heat pipe กันบ้างแล้วกันนะฮะทั้งตัว Astria สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย เนี่ยก็จะมีจำนวน heat pipe ที่มาเท่ากันเลยก็คือจำนวน หก เส้นนะฮะโดยรุ่น สี่ร้อย นะฮะจะแบ่ง heat pipe เป็น สอง ข้างนะครับก็ออกเป็นทางซ้ายแล้วก็ทางขวาของ sink ส่วนตัว หกร้อย นะครับจะแบ่งออกเป็น สอง ทางเช่นกันแต่ว่าจะแบ่งเป็นสอง tower นะครับก็คือ tower ละ หก เส้น พัดลมที่แถมให้กับ sink ทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะเป็นพัดลมรุ่น ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี นะครับสำหรับรุ่น สี่ร้อย นะครับจะได้แถมมา หนึ่ง ตัวและก็สำหรับรุ่น หกร้อย จะได้แถมเป็น สอง ตัว แผ่นปิด cover นะครับที่หัว tower เนี่ยก็จะเป็นแถบไฟ เอ อาร์ จี บี วิ่งรอบเหมือนกันเลยนะครับตามขนาดของ tower เลย สี่ร้อย ก็จะมีชิ้นเดียวแล้วก็ถ้าเป็น หกร้อย เนี่ยก็จะมี สอง ชิ้นมาดูในส่วนของการติดตั้งบ้างแล้วกันนะฮะทั้งสองรุ่นนี้นะฮะ support ทั้ง CPU Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี การติดตั้งฝั่ง Intel นั้นนะฮะก็จะคล้ายๆกันแต่ในส่วนของฝั่ง เอ เอ็ม ดี นั้นนะฮะการติดตั้งนะฮะของเจ้า Astria หกร้อย เนี่ยจะติดตั้งได้ง่ายกว่า Astria สี่ร้อย ค่อนข้างมากเลย ส่วนการติดตั้งพัดลมนั้นนะฮะก็จะใช้ระบบเดียวกันเลยนะฮะก็คือใช้ระบบลวดเกี่ยวโดยเราสามารถสลับตำแหน่งนะฮะพัดลมไปไว้ด้านหน้าก็ได้หรือว่าด้านหลังก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยปัญหาซิงค์ชนแรมนะฮะจะพูดทีละตัวเลยละกันเริ่มจาก Astria สี่ร้อย นะฮะระยะห่างของพัดลมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อมแรมนะครับดังนั้นก็สบายใจได้เลยแต่ว่ากับ Astria หกร้อย นะฮะตัวพัดลมหน้าเนี่ยจะค่อมแรมอยู่สำหรับคลิปนี้นะฮะที่ผมถ่ายเนี่ยผมใส่แรมเตี้ยเอาไว้ตัวพัดลมนะฮะก็เลยดูพอดีแต่ถ้าใครนะครับใช้แรมที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะอาจจะต้องขยับพัดลมขึ้นไปอีกหน่อย คร่าวๆภายนอกนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพนะฮะของการระบายความร้อนกันบ้างดีกว่า เริ่มจาก Astria สี่ร้อย นะครับอุณหภูมิที่ได้หลังจากการลากยาวมา สามสิบ นาทีนะครับค่าความร้อนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด องศาโดยใช้พัดลมหนึ่งตัวในการระบายความร้อนนะครับส่วนรอบพัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบเป็นรอบสูงสุดของเจ้า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว มาดูกันต่อนะครับกับ Astria หกร้อย อุณหภูมิเฉลี่ยที่ได้นะฮะจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก องศา โดยใช้พัดลม ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สอง ตัว แล้วก็ปรับรอบความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ เราจะเห็นว่าความต่างของอุณหภูมินั้นน่ะไม่ได้เยอะมากนะฮะต่างกันแค่ สอง องศาเท่านั้นเอง แม้ว่าจะห่างแค่ สอง องศา แต่ที่ผมสังเกตดูนะฮะเหมือนว่าเจ้า Astria หกร้อย เนี่ยจะดีกว่านิดนึงนะฮะในเรื่องของการไต่ระดับความร้อนสะสม ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะครับกับการเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างระหว่างซิงค์ลมทั้งสองรุ่นนี้ ความคิดส่วนตัวของผมเองนะฮะหลังจากที่ได้ทดสอบแล้วเนี่ยมองว่าเลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันถึงขั้นที่แบบว้าวเลยนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยผมคงมองว่าจะเอาเคสเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกว่าเราจะเลือกซิงค์เล็กหรือว่าซิงค์ใหญ่ ถ้าใครนะฮะที่ชอบแบบว่าภายในดู clean clean ดูโล่งๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็น Astria สี่ร้อย แต่ว่าถ้าใครชอบแน่นๆหนาๆนะครับก็แนะนำเป็น Astria หกร้อย ส่วนเรื่องของอุณหภูมินะฮะผมว่าพัดลมที่เราติดตั้งในตัวเคสเนี่ยมันก็สามารถช่วยระบายความร้อนได้อีกระดับหนึ่ง จึงไม่น่าเป็นกังวลมากในส่วนนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันไว้ถ้าอนาคตเนี่ยผมได้ Astria สองร้อย มานะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบแบบชัดๆให้เห็นพร้อมกันเลยทั้ง สาม รุ่นนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าในช่วง GuRu Time by TT สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ